สวัสดีครับ
บรรยากาศเป็นไงบ้าง
อยู่กับ
ไม่ไง
สวัสดีค่ะ อีหยังแม่
มันหยังอีกกุกกักกุกกัก
อยู่กับช่อง ฮักแพง
จ้ะ
ลำเพลิน Official นะ
ค่ะ
เหยียบเหยียบเนี่ยกินมื่นบ่
เปิดให้แล้ว
มันหยังล่ะยาย
ตอนนี้เราอยู่ที่
น้ำมะพร้าวเฮีย
อุ๊ยลมแฮงแฮง
อุ้ยลมเลย
ยานเขาคือมาบอกเด็กไว้ไว้อยู่นี่
อุ้ยมามาอุบลลม
อุ๊ย
คลิปนี้เป็นคลิป
แห้งๆของอุบลเนี่ย
คลิปที่แบบตื่นตาตื่นเต้นมาก
เปิดปุ๊บตื่นเต้นเลย
หนึ่งเดือน
ไม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีช่องกูเก่งหนู
หนึ่งเดือนค่ะ เดือนละคลิป
เอา
ไอ้
สวัสดีช่องกูเก่งค่ะ
อหย่างนี่คือบอลงปูมเบงเนี่ย
แมนบอกโมเมนต์พ่อคุณโก้พ่อคุณโก้
มานี่พ่ออยู่ที่ไปเอาของไปให้พ่อก่อน
อ๋อ
เอ้อพ่อ
แล้วเปิดหลังได้ไหม
เปิดดัง
นี่เลือกให้เลย นี่เป็นสีสีเทา
นี่แหละ สีผู้ชาย
หลอน นี่มาฝากพ่อ
ได้จะไปฝาก
สวัสดีช่องพี่นุกเกอร์นะคะ
น่าจะไปฝากไง
ได้เบี้ยมาฝากพ่อ
อ่าเป็นตาดีใจมาก
มาแวะเราก่อน อันนี้มันเป็นทางผ่านที่เราจะไปที่พักพ่อกับสุภาพไปใช้บ่หลูมือแรงต้องติดตามคลิปนะคะ
เจอพอ
เนี่ยไม่เป็นโมกับเรา
ยังถ่ายคลิปอยู่ วันนี้ขอหกคลิปนะพี่ซัน
อ่าเอานี่มาเซอร์ไพรส์ยี่พ่อได้ดินี่มาเซอร์ไพรส์ยี่พ่อนะครับ
ได้ไปแล้วสองคลิปเดี๋ยวอีก วิเข้าไปเลยบอกบอกเพิ่นออกมาเลย
ให้พ่อออกมาเลยครับ
ถ่ายได้ไหม
ให้พ่อ
ในห้องสำนักงาน
เดี๋ยวให้พ่อแล้วออกมาดีกว่าครับ
อืมมาเร็วผู้ใดทายทาย
พ่อสวัสดีคร
พ่อสวัสดี
สวัสัดี
บ
มาเล่นก่อนเจ้าสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอามาเล่นก่อน
พี่นอกก็ได้พ่อพี่นอกก็ได้
อยู่นอกก็ได้ค่ะพ่อ
เย็นดีนะอากาศเย็นดีพ่อนี่
หนาวบ่มื้อนี้
นั่งตรงก็ได้นั่งตรงก็ได้ปะ
นั่งตรงที่เขา
ออกมาฟังเขายางยาง
เขาเราเปิดหาไอ้อันนั้นอยู่
มา มาเสื้อไผ่ยี่ห้อด้วยดิ
หาห่านอันหมูไอ้เดือย่างอยู่
อืม
นั่งนั่งนั่ง
บรรยากาศคือลมลื่นดีเลยพ่อ
ผมที่เดี๋ยวมองหาปูหาปลา
โอ้ยมีหอดมองหาปลาบาดนี่หุ่น
นี่ตรงนี้ค่ะ
มองแห้งเย็นยาเย็ดกิน
พ่อหนูเอาแก้วน้ำมาให้พ่อ
นั่งนั่งพ่อนั่ง
ครับ โอ้ย ขอบคุณมาก ๆ ครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ใส่รถตั้งแต่ไม่พ่อเดี๋ยว
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แมม
ถ้าหลุด
หน้าปกงามๆนี่เม
สวัสดีครับยิน
พ่อเดี๋ยวพัด
พ่อเห็นหน้าปกสวยๆเนี่ยขอหน้าขอหน้าปกสวยๆ
พาน้ำกันพ่อ
พ่อ
อะไรเอาหมดเลย
แก้ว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 มานั่นหนึ่งสองสาม
เอาแก้วขึ้นน้ำพ่อ
เดี๋ยว
ขอจะเพิ่มให้ลาได้
ไป
ขอจะเพิ่มเรื่องให้ลาได้เอาให้ลาได้
เรือมาอุบลนะครับเนี่ย
หนึ่งสองสามสองครับ
เอาหนึ่ง พ่อหนึ่งสองสามโอเค ขอบคุณครับพ่อครับ
สวัสดีครับ พ่อน้องก็มาเล่นน้ำอยูดอกตะกี้กันได
เอ้าพ่อน้องมาฮอดพี่บ่ครับ
บรรยากาศแบบ
เอามาแล้วเรามาส่งมา
มาส่งพอคุณโก
โอ้มืออั่นมือพอเอานั่นไปให้เนาะ
เพิ่นเกี่ยวกันเด้เพิ่นคุยกันซุมื้อ
แม่ครับ
อ่า
เราเอาซุมือแล้วนี่ก็ได้คุยกันว่าหัน
นั่น
พอคิดมันก็ดูแลค่าที่พักให้
อืมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
พ่อกิตนะครับ
ขอบคุณพ่อกิจ
ับ
ขอบคุณพ่อคุณโกนำนะคะ
มื้อแรกว่าอย่าพาลูกนอนเด้อเด้อเพิ่นว่า
ขอบคุณ พักผ่อนเต็มที่แล้วพ่อมาแรงเนาะ
พ่อมื้ออื่นหนูอัดเสียงบ่ายสองเริ่มอัดบ่ายสองแม่นค่ะ
อืม บ่ายสอง
ตอนแรกคิดตอนแรกเพิ่นนัดเก้าโมงเช้าก็เลยฟ้าวมาบัดนี้ว่าบ่ายสอง
อืม อ่า โอ้ดีแล้วเขามีเวลาเตรียมตัวลูกอืมตื่นแต่เช้าหลายเขาก็ตื่นขึ้นมามันอยู่นี่นะ
มีเวลาโต้ลมหนาวค่ะ อยู่อุบลหนาว
มีเวลาวันนี้ได้
โอ้มื้อนี้
นานแล้วนะเนี่ยลงรถแล้ว
ฟังคอนเสิร์ตชิลๆด้วยแบบ
ฟังคอนเสิร์ต
อัน
อืม
ด้วย
ที่พักไปถือเยอะเนาะ
บ้านไหนรู้จักอยู่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
นั่น
มันไปบ่ยากหรอกมันอยู่ข้างโลตัส
มีไป ครับผม
อยู่ข้างโลตัสเลยล่ะยูเทิร์นเขาไปกับ
ชื่ออันมันชื่อหยังครับพ่อ
เอพัท
อ๋อ โอเคครับรู้จักอยู่ครับ
รู้จักอยู่บ่ครับเอพัทตึกใหญ่ๆเลยล่ะ
ชื่ออะไรนะพี่
เอครับ
เอพัท หนูเป็นคนอุบลอยู่หนูรู้จักอยู่
เหมือนจะเคยไปนอนเลย
อ่านี่คนอุบล
นี่พ่อเราคนอุบลหวัด
อ๋อ
นี่นี่พ่อนี่
ดีพ่อยังพี่
สวัสดี
ไป
คนอุบล
ค่ะ
ถือเอเนาะ
ไปถึงอยู่ครับ
โอเคโอเค
อ่าโอเค
บ้านอายุใส่ปะ
อยู่พิบูล
ชุมพลมังสาหาร
โอ้ยก็ซ้ำอยู่เมืองเข้านี่ล่ะ
อยู่บนเมืองเลย
แต่ว่าอันเดือนธันวางานอุพี่บุญหลายอยู่พ่อสิได้มาอุบลดู
เออมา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 เดี๋ยวดูแลบ่ยากบ่ยาก
มาเที่ยวมาเที่ยวนี้บ่ได้เขามาฝากอีพ่อเลยครับว่าได้เกี่ยวพ่อว่าได้
โว้ยว่า
อะไรเกี่ยวพ่อ
เกี่ยว
เขาก็เบิดกินเลยยังวะ
นั่น
เนื้อเดี๋ยวถ่ายเกี่ยวแล้ว
บางทีแต่เขาเอากินเบิดอีดี
โอ้ยพ่อได้กินนนนๆในเฮามาให้งวดหลังอีพ่อแล้วว่ะ
กับก็แบ่งมากินเบิดแล้วล่ะ
นั่น
เหลืออยู่ถุงหนึงอ้อยแบ่งมาเหลือซ้ำนี่ล่ะ
อีพ่อว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเกี่ยวแล้วก่อนเด้อพ่อจะมาส่งอีกเที่ยนึง
แหม่ถ่ายเกี่ยวกันพ่อถ่ายเกี่ยวกันถ่ายกินของไม่แซ่บๆ
มีเขาให้เกี่ยวบ่ล่ะเขา
โอ้เขาก็ได้
หอมๆ
เกี่ยว
แพง
นี่
ก่อนเยอะกว่านะ
เนี่ย
ฟ้ามันจะเกี่ยวเอง
ต้นหมากกับรถต้นหมากกับรถเกี่ยว
หนูค่ะน้องฮักแพงรับจ้างเกี่ยวข้าวนะคะ ไม่มีงานช่วงนี้ติดต่อมาได้นะคะ พี่ซันก็จะพาไปเกี่ยวข้าวพี่นุก
เอาอีหลาว่าอีหลาว่าประกอบแก้วให้พ่อประกอบแก้ว
หึ
โอ้ย ประกอบได้
ฉันขอไปบานปุ๋ย
มามาพ่อ
เอ้ย
จ้ะ
ให้ลูกให้ลูกสาวประกอบให้พ่อนั่งนั่งกัน
พ่อนั่งก่อนค่ะ
เอาพ่อนั่งเลยพ่อนั่งก่อนครับ
พ่อนั่งก่อนนั่งก่อน เออ
โต๊ะรับแขก ริมสระ
ต้องมานี่สองเทื่อแล้วมั้งเนาะ
นี่ละเทียบสอง
เที่ยวหน้าก็สิมีงานอยู่อั่นเรื่อยๆก็จะมาฝากพ่อดอกเขา
ให้พ่อคุณกูสิ
ประกอบประกอบ
พ่อพ่อให้แม่ขาแก้วน้ำเหลือหลายหลาย
อามาอันเดียวบ่
รอกรุงเทพเดี๋ยวลูก
อุ้ยงาม
รอกรุงเทพด้วย
เรากรุงเทพมี
เออเพราะว่าแม่ FC ทางกรุงเทพด้วย
มีงานกรุงเทพให้พ่อพ่อแม่ FC
อิหยังโอ้
มาพ่อหนูใส่ให้
ของทายอยู่
งาน
มันเก็บความร้อนได้โดนความร้อนความ
เฮ็ดงานบ่จ้ะ
ฮะ
เย็น
พ่อ
เฮ็ดงานบ่จ้ะ
เก็บ
ยุ่งบ่ครับ
กับบ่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 ครับ
เอาเอาขึ้นข้างบนตัวลูกพลาสติกแหม่
เอาอันอันอันขาวๆเนี่ยเอาลงข้างล่างสิล่ะ
เอาขึ้นข้างบนตัว
มันจะขึ้นข้างบนได้ยังไง
บออันขาวๆมันอยู่ข้างล่าง
บ่
มันเป็นแนวดันด้วยนี่
อยู่ข้างล่าง
แนวดัน
เอ้าผู้ใดสิดูจังสี่
เออบอก
หนูว่าละดูดตอนเนี้ย
เอออัน
อยู่ว่าดูด
อันอันที่อัดเพลงอยู่ไส
เพิ่นยังบ่ได้ส่งพิกัดให้อยู่ค่ะพ่อแต่ว่าเพิ่นว่าอยู่ในเมืองจ้ะ
หมอ
เป็นในเมือง
โอ้ยอยู่ในเมืองบ่อึดดอก3-4หม้องพู้น
อืมเราดึงยางกันอีกมันหัดหน้าผากหนูข้างล่างน่ะ
อืม
เออมันหัดหน้าผากลูกข้างล่างดึงกันไปอีกรูดยางกันไปอีกเออ <laughs> มันหัดหน้าผากเจ้าของกัน
อื
นั่น
อันนี้ไม่ต้องใส่ดอกพอ
ฝากคลิป
อย่างหลอดค่ะบนนั้นเอ้ย
วันนี้ก็เป็นคลิปที่สองของพี่นุกเกอร์แล้วนะครับ
ปีแต่
อันนี้เป็นคลิปแรกแห่งปีของพี่เก่งนะครับ
คลิปแรกแห่งคลิปแรกแห่งสิบปีของพ่อเติง
ว้
เนี่ย
ที่แรกนอนยูทูบอยู่
า
บอเดอร์บนไทยสมือเด้อเดี๋ยวนี้อีพ่อ
คือ
บ่มีบ่มีคนหน่อยกับไทยเด้อ
นะ ต่อไปนี้เราก็จะเปิดห้องข่าวแล้ว
เออ
ห้องเขานุกเกอร์
แมนห้องข่าวนุกเกอร์
ห้องข่าวนุกเกอร์นะครับ อัปเดตของเขา
ห้องข่าวตามกระแสแบบนี้
สิออกไปจะว่องคือเฮา
อืมแต่ว่ามาเช็คอินบ่ายสองเนาะมันนี่มัน
แม่น
เช็คอินบ่ายสองเมื่อกี้
มันสิอันมันสิบ่ายสามบ่ายสี่
ต้องต้องไปที่พักเอาของไปไว้ก่อน
แม่นเอาของไปไว้ก่อนบ่
โอเคโอเคเดี๋ยวโทรหา
เดี๋ยวค่อยโทรหากันครับ
ครับไปหม้องไหนล่ะคือว่าเอามักหม้องไหน
เอาของไปไว้ก่อน
หมายถึงมันอีหยังใช่ไหม
อันไอ้ไอ้หมูกระทะนี่
โอ้ยเพราะว่าไปได้เบิดเลยค่ะ ว่าแต่พ่อพาไป
โรงงานหมูกระทะก็อยู่นี่นี่
เนี่ย
อยู่
มีแบบพ่อมีแบบว่าริมริมเขื่อนริมแบบ
ข้างหนองบัวนี่
ไม่มันมีแต่ริมมูล
ริมมูล ริมมูล
เออริมมูนน่ะ
เจ้ายา
โอ้ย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 ยังไงยังไงหลังบอก
หยันบ่ได้มุมงามอะนะถอยไปถอยมาขาหนูอ้วนโอเค
เจ้ายา
เอาจากที่เอาจาก
มัน
หนูอาจ
มัน
ที่เขาเขา
จะตุยเพราะคลิปนี้ก็ได้
มีร้านอยู่อยู่ตรงริมมูลอยู่
เขาเขามีคนเขามีคนพื้นที่อยู่เขามีคน
อ๋อมันมีมันมีแต่
มันมีร้าน
พื้นที่อยู่
มูล
มันมีร้านอยู่ริมมูลอยู่ครับร้านนั้น
ร้านหยัง
ร้านหมูกระทะครับ
ร้านซื้อร้านหยังเนี่ย
ชื่ออั่น อิหยัง อิหยังนี่ล่ะพ้อสักอย่างหนูก็ลืมแล้ว
เดี๋ยวคอยเสิร์ชหา
มันไม่มีน้ำชีน้ำอะไรเหรอ
เอาแล้วบัดนี้พ่อสิไปจังใด
ว่าแม่น้ำมูลลูก
แม่น้ำมูล
แม่น้ำมูลมูล
แม่น้ำมูลท่าเมือง
แม่น้ำ
บ้านหนูน้ำชีเนาะ
แม่น้ำซี่แล้วเนาะ
น้ำชี
น้ำยังกับว่าในค่ะ
ทายทายทาย
น้ำยัง
น้ำชี น้ำชี
ยังอยู่เป็นยังจัน
เฮ้ยเฮ้ยบักอา
ก็บ้านหนูมีแต่น้ำชีกับน้ำเนี่ย
ห่านหยังก่อนมองครับอะ
น้ำชี
อั่น
แม่บ้านเขามีน้ำชีกับน้ำ
มันชื่อร้านอั่น
น้ำยัง
น้ำน้ำยางกับน้ำชีอยู่นี่มีแต่น้ำมูลเหรอ
หมูกระทะริมมูลหรือเปล่านี่แหละครับเนี่ย
แหวนบายบีกับ
มีแต่
มันมัน
นามูล
เพชรลำพูมั้ง
กระมูมันไหลลงมาหาเขาล่ะไหลลงมา
แม่นแม่นครับ
ฮะ
ซีไหลลงมายังเพชรลำพูนี่คุ้นๆน่ะร้านหมูกระทะชื่อเนี้ย
แต่แต่หนูก็ยังไม่เคยลองอะ
ไหวงาน
อ๋อมัน
เขา
เฮ็
บอก
บ่แม่นเขาเคย
ดงานทาง
คุณ
ไปละเตะ
เครือข่ายกรมป่าไม้นะครับผม
เขาเคยไปเล่นน่ะอันเล่นนี่มันไปเล่น
เพชรลำพูนมัน
ได้ที่กับป่าไม้
หนังพะนะ
หมอก็อยู่
เขาเคยไปเล่น
เพชรลำพูก็
มันมีหลายสาขาครับ
บอก
ก็เคยไปนั่งกับพ่อใหญ่หนองนั่นละเที่ยวนั้นเที่ยวไปหาอยู่
อืม
เที่ยนี่พอแล้วไปอยากมาอีกบ่จ้ะ
อยู่ไสก่อนอยู่ พิบูล
อยู่ไหน
เราไปเหนือครับ
พ่อน้องพ่อน้องดูคลิปนี้ไหม พ่อกิจด้วย พ่อกิจสมชาย
อ่า
เราไปเหนือ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
พ่อทุกทุกๆท่านนะครับที่
อ่ะปิดคลิปด้วยนะลูกปิด
ตกลงตกลง
support
คลิปให้ทุกคนด้วย
สิไปริมมูลบ่ติ
ลูกๆนะ
ไปถ้าริมมูลมันก็บ่เป็นริม
คุณพ่อแม่ทุกท่าน
เดี๋ยว
คักเด้
นะครับ
เดี๋ยวเจอกันคืนนี้กับ
แม่นแล้วครับ
ฮะ
มันก็บ่ มันก็บ่ริมปานใด
พ่อขุนโกนะคะ แล้วก็พี่ๆแม่แม่แม่พ่อ
เออ EP ต่อไป
บ่ไปพุ่นก็ไปว่าซั่นดอก
มื้อนี้เพชรจ้าบ่ได้มาเพราะว่า
ท่าถามน้อง
เพชรจ่าติดล้มแล้วแลน
เออแต่ว่าถ้าถาม
จะจ่าติดลม
เบา
ถ้าถาม
ไปเรียนวาว
เบา
เจ้าเบิ่ง
อยู่บ้าน
ติดเบาแล้วไอ้จ่า
จะเปิดเทอมแล้ว
แต่โรงงานหมูกระทะน่ะคนหลาย
กดไลค์กดแชร์นะนะคะ
เอ่อคลิปแรก
ครับผม
บายคร
เดือนั
บ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ยัง.